ถามนิดนึง
นั่นเองค่ะมาพร้อมทรงผมทรงใหม่ค่ะทำไมถึงตัด
ทรงผมทรงใหม่ปะคะ
จริงๆตัดนานแล้วนะครับ ตัดสั้นนานแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะ ตัดสั้นกว่าเดิมนิดนึงนะเพราะว่า
เพื่องาน
ละครครับผมเล่นลับสลับร่างก็เล่นเป็นผู้กอง เป็นผู้กองเลยก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตัดก็ดีนะครับหน้าเด็กดีอะไรเงี้ย
เออมีแต่คนชมว่าตัดทรงนี้แล้วหน้าเด็กลง
เออมีคนชม
ใช่ก็เป็นคุณกับตัวเองนะครับ <laughs> ก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็แบบว่ามีเวลาว่างก่อนเปิดกล้องก็ ออกกำลังกายหาเวลาว่างทำให้ตัวเองแบบรู้สึกสดชื่น fresh ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ปกติไม่ค่อยตัดผมสั้นขนาดนี้ป่ะคะ
อาจจะเพราะติดละครอะไรเงี้ยเกี่ยวเนื่องกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยทีนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะเปลี่ยนให้กับตัวเองอะไรเงี้ยเปลี่ยนในทางที่ดีครับผม
ในละครคือต้องเป็นลุคเด็กๆได้
จริงๆก็เป็นผู้กองอ่ะผู้กองมือเหล็กนะนักปราบมือเหล็กอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ไม่ใช่เด็กมากก็ผมว่าน่าจะอยู่ในวัยสักประมาณ28 29 30อะไรเงี้ยครับผมใช่
น้ำหนักลดลงด้วยไหมคะ
น้ำหนักลดลงครับตอนนี้น้ำหนักดีมากครับผม
จากกิโลหนึ่งกิโล
รู้สึกคล่องตัวกับการเคลื่อนไหวใน
ทำไม
ทุกช่วงท่า
ลดลงเพราะงานด้วยหรือว่าตั้งใจหรือยังไงคะ
ก็ช่วงนี้ก็บ้าปีนหน้าผาด้วยแล้วก็เข้าฟิตเนสบ้างอะไรเงี้ยใช่ตอนนี้ก็มีเวลาว่างค่อนข้างเยอะนะละครยังไม่เปิดด้วยแล้วก็เลยแบบหาเวลาไปเล่นกีฬาเต็มที่เลยอะไรเงี้ย
ลดลงมาประมาณกี่โลคะ
8 โลครับ8 ถึง 10 โล
กี่เดือนคะเนี่ยใช้เวลา
2 เดือนครับผม
ซิกแพคมาแล้วไหมคะ
โอ้อย่าให้พูดเลย
เออ แสดงเข้าฟิตเนสเล่นกล้าม ด้วยหรือว่ายังไงคะ
ก็จริงๆแรงจูงใจจริงๆก็มาจากเรื่องของละครด้วยแหละครับผมพอได้รับบทว่าเป็นผู้กองด้วยเราก็เลยอยากจะให้มันเป็นผู้กองที่ดูเป็นผู้กองจริงๆเพราะในเรื่องเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ เก่งแล้วก็คล่องตัวแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์ชอบแบบโชว์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ ขี้หลีอ่ะ แบบเจ้าชู้หน่อยๆอะไรเงี้ยเจ้าชู้อะไรเงี้ยแบบว่าอาจจะมีแบบโชว์ซิกแพคอะไรเงี้ย
แสดงในเรื่องต้องถอดเสื้อโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีครับมี
เล่นพลิ้วเลยไหมกะว่าพลิ้วเลยไหมบทนี้
เรื่องนี้คู่กัน
โอ้โหพี่คอยดูครับคอยดู
เรื่องนี้กับยาย่าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเล่นคู่กับน้องยาย่าครับผมก็น้องยาย่าก็รับบทเป็น เรียกว่าในเรื่องเป็นนักแสดงเป็นดารา number one ของประเทศอะไรเงี้ยกำลังจะแบบว่า ขึ้นไปเป็นนางงามไข่มุกแห่งเอเชียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องราวที่แบบว่าต้องให้สลับร่างกัน ใช่แล้วก็มาใช้ชีวิตเรียนรู้ชีวิตของทั้งคู่กันอะไรเงี้ย
ค่ะ เห็นบอกว่าต้องเล่นเจ้าชู้ขี้หลีนี่คือลำบากใจไหมคะ
อ๋อไม่ลำบากครับผม
ไม่แล้ว
หาได้ง่ายครับตอนนี้
หายังไงคะหาแรงบันดาลใจจากไหน
ก็ ผู้ชายทุกคนจะมีความ การวางตัวหรือว่ามีความรู้เสน่ห์ตัวเองอยู่ข้างในแล้วนะผมว่ามาเอามาประยุกต์ได้ไม่ยากครับผม
แต่ไม่ได้เจ้าชู้ของไม่ได้เอาความเจ้าชู้ของตัวเองออกมาเลย
มีความเอาความ
อันนี้น่าจะไม่ใช่ครับ
ณเดชน์ถามถึงประเด็นดราม่าหน่อยดราม่านิดนึงในวัน fitting แบบว่าไม่มีรูปออกมาปล่อยออกมาแม่แก้วเลยต้องออกมาชี้แจง
ดราม่า อ๋อ จริงๆแล้วมันเป็นการ fitting ที่เป็น pre fitting อะครับคือยังไม่เป็นทางการแล้วก็ เราก็กลัวในเรื่องของการที่จะ fitting ออกไปแล้วจะมีผลกระทบในเรื่องอาจจะ เรายังอยากจะเก็บอะไรไว้อยู่เก็บเป็นความลับไว้อยู่แล้วก็คงจะ มี fitting ที่ทุกคนจะได้เห็นภาพผมอาจจะใส่ชุดนอนเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยคงจะได้เห็นกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะมี fitting อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
หลายคนคิดว่าครั้งนี้ค่อนข้างหนักนะเด็กเพราะว่าปกติแม่แก้วไม่ค่อยจะออกมาพูดอะไรแบบนี้อย่างเงี้ย
ออก มาต่อว่า
จริงๆแล้วมีคนใช้วาจาค่อนข้างหยาบคายนะครับผม แล้วสิ่งที่ผมว่าสิ่งที่แม่ผมทำไปมันก็ยังอยู่ในเขาเรียกว่าความ เขาเรียกว่าการเตือนสติด้วยแล้วแม่ก็ไม่ได้ใช้วาจาหยาบคายอะไรเลยแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบ มาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคนคนหนึ่งแล้วก็มาใช้แต่ก็ไม่ให้เกียรติกันนะครับในเรื่องของคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่ผิดหรอกครับที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วแม่ก็ชี้แจงให้ทราบกันทุกคนเพราะว่า เราไม่ได้ชี้แจงแต่แรกว่า fitting แบบไม่เป็นทางการนะใช่
เราอยากจะบอกกับคนที่เขา
ผมไม่บอกหรอกครับผมไม่เป็นไรครับ
นั่นไหมว่ายังไงไหม
<laughs> ไม่จะพูดอะไรครับ
พูดถึง
อันนี้จะมีการจัดระเบียบอะไรอีกไหมคะณเดชน์เพราะครั้งก่อนก็เหมือนเราจัดระเบียบแฟนคลับไปแล้วครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็จัดเรื่อยๆ คน ผมว่าแฟนคลับจริงๆมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะจริงๆแล้วแฟนคลับที่ดีอย่างที่ผมเคยพูดไปแฟนคลับที่ดีคือแฟนคลับที่เข้าใจแล้วก็รักเราในแบบที่เราเป็นจริงๆ แล้วก็ไม่คิดจะสร้างปัญหาหรือว่าอะไรให้เรา นะอย่าดราม่าเลยมางานบุญนะเชิญชวนครับมา นี่ดีกว่ามาแบบว่ามอบสิ่งดีให้กับน้องๆด้วยการแบบว่ามาเดินย่างก้าวของทุกคนที่แบบว่าจะเดินไปทำงานหรือว่าจะเดินไปซุปเปอร์เดินไปตลาดหรือว่าไปวิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ย โหลดแอปพลิเคชัน Let's Walk เข้าไปรับรองว่า ทุกคนจะได้ช่วยน้องๆหลายคนแน่นอนอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากยางแตก
ไม่ได้เป็นอะไร
ไปทำงานที่ระยองไม่เป็นไรครับโชคดีที่รถ สมรรถนะดีครับผมแล้วก็แตกน่ากลัวมากแต่ว่า แต่ก็ไม่รู้สาเหตุหลับ ผมหลับอยู่ แม่ปลุกว่ายางแตกลูกเอ้ยแล้วตื่นมาอ้าวเหรอแล้วมาดูไปก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่ารถไม่เป็นไรไม่เสียหลักไม่อะไรเลย
ตัวเราก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ หลับอยู่ครับสบายเลย
มีใครเป็นอะไรบ้าง
ไม่มีเลยครับผมก็เปลี่ยนยางกันเองแล้วโชคดีที่กรมทางพิเศษเขาก็มาช่วยด้วยถ้าไม่ได้เขาก็แย่เหมือนกัน
ถือเป็นการฟาดเคราะห์อะไรอย่างงี้ป่ะคะณเดชน์คะ
ถือว่าเป็นเรื่องตื่นเต้นนะ ก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ายังดีเราคนพุทธเนาะเรารู้สึกว่าพระคุ้มครองเราอยู่อะไรเงี้ยใช่
อย่างน้องแมวล่าสุดก็เสีย
เสียเป็นติดเชื้อไวรัสในลำไส้ครับผม ก็จริงเราก็ยังไม่ผูกพันอะไรกับเขามากนะฮะก็ถือว่าเรา เราก็ดีแล้วแหละครับที่เขาไม่ทรมานมากกว่านี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าหมอบอกว่าถ้ารอดไปเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนโรคประจำตัวก็จะมีโรคลำไส้เนี่ยติดตัวไปจนตายเลยอะไรเงี้ยก็ดีแล้วที่ต้องไป
ค่ะ
ช่วงนี้เห็นไปออกกำลังกายกับยาย่าบ่อย มีชวนกันไป
จริงๆก็ถ้ามีเวลาก็จะชวนถ้าน้องว่างหรือว่าว่างตรงกันนะผมก็จะชวนน้องไปบางทีก็ไปปีนเขากันบางทีก็ไปออกกำลังกายกันอะไรเงี้ยก็คือไม่อยากให้เขาอดอาหารเยอะเพราะว่าผู้หญิงส่วนมากไม่รู้นะเป็นบางคนหรือเปล่าบางทีถ้าแบบว่า ต้องลดหุ่นหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่กินข้าวกันอะไรเงี้ยเราแบบว่าก็เลยบอกว่าไปออกกำลังกายดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็กินให้เต็มที่เลยอะไรเงี้ย
ข่าวแซวว่าชวนน้องยาย่าไปออกตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ย
ณเดชน์ค่ะ
อ๋อที่นั่นพา ที่นั่นพาใช่พาไปเล่นลองเล่นเป็น ชื่อว่า Hot Man ครับผมใช่ ดีที่นั่นดีมากใช่
ณเดชน์ค่ะถามนิดนึงล่าสุดเห็นว่าควงยาย่าไปเล่นฟิตเนสแต่เช้า
เล่นฟิตเนส
เนี่ยเพิ่งตอบไปเมื่อกี้ใช่
ก็คือไปเล่นด้วยกันใช่ไหม
ยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ในข่าวหรือว่าแบบ8 โมงแบบเล่นเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
ตื่นไปเล่นกันแต่เช้า
เอ่อไปเล่น9 โมงมั้งครับผม9 โมงครับไปเล่นใช่
เห็นข่าวหรือยังคะ
ไม่ใช่ ไม่ได้เช้ามากขนาดนั้น
ณเดชน์เห็นข่าวยังพอทราบข่าวหรือยัง
เห็น
หลายคนแบบอาจจะแบบว่าคิดไปอีกแบบหนึ่งว่าไป
อ๋อ
ทำไมถึงเช้าจังอะไรอย่างงี้
ออกกำลังกายตอนเช้าก็ผิดเนาะคนเรา เออเอาไม่เป็นไรครับผมก็จริงๆแล้วก็ ช่วงนี้ก็ผมก็ฟิตหมายถึงว่า ชอบออกกำลังกายมากๆด้วยช่วงนี้กำลังบ้ากับการมองตัวเองในกระจกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอยากชวนน้องมาอย่างที่บอกว่ามันก็ไม่อยากให้เขาอดอาหารเยอะอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยกินอยู่แล้วไม่ใช่อดอาหารหรอกไม่ค่อยกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วเด็กคิดได้ไง
เขาผอมอยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็อยากให้เขามาแบบออกกำลังกายบ้างมาลองเล่นดูเฉยๆเพราะจริงๆเขาก็ปีนเขาเล่นฟิตเนสอยู่ที่แร็กเก็ตอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วอ่ะ
เทรนเนอร์จริงๆที่นี่ เทรนเนอร์เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเป็นค่อนข้างดี
ซีเรียสไหมคะอาจจะคนจะคิดผิดประเด็นไปว่าแบบว่าทำไมถึงเช้าจังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเด็กรู้สึกยังไงเราไป มองไปมองประหลาดประหลาด
อ๋อผมเห็นที่เขาเขียนแล้วเขาเขียนให้คนคิดไงถ้าเขาเขียนไม่ให้คนคิดก็ไม่มีอะไร
เราขำๆตลกตลกหรือไง
เขา ผมไม่ซีเรียส
ช่วงนี้มีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดีอะ
ไม่เป็นไร ดีหมดแหละครับผมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทั้งหมด
เออสรุปว่าดีหมดนะคะ
ดีครับดี
โอเค